ธรรมสวัสดีครับเพื่อนชาว MyBB วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเว็บบอร์ด MyBB นะครับ โดยการติดตั้งในโฮสต์จำลอง นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก่อนอื่นก็สร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ไปเข้าที่ localhost นะครับ localhost php php my admin ครับ คลิกที่ database นะครับ อันนี้มีภาษา database แล้วก็สร้างนะครับ my bb 2นะครับผม create ฐานข้อมูลนะครับโอเคนะครับ ฐานข้อมูลเรามีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเข้าไปที่นะครับ WAMP นะครับโฟลเดอร์ WAMP ไปที่ www สร้าง โฟลเดอร์ mybb2 นะครับ เสร็จแล้วก็ copy โปรแกรม mybb เวอร์ชันล่าสุด 1.8.03 นะครับ ในโฟลเดอร์ upload นี้เรา copy up ขึ้นไปใน host นะครับในที่นี้ก็คือ copy มาไว้ใน host mybb2 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งนะครับ mybb2 enter install คลิกถัดไปนะครับ คลิกถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการเซตโหมดในตัวนี้ไฟล์โฟลเดอร์ต่อไปนี้นะครับ setting config .php นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ upload แล้วก็อัปโหลดอวตาร ตั้งค่าเป็น 666 นะครับ เพื่อให้ PHP สามารถเขียนไฟล์ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีเราติดในโฮสต์จำลองไม่ต้องนะครับ เพราะมันสามารถเขียนได้เลย แล้วก็คลิกที่ถัดไป ชื่อฐานข้อมูล อันนี้เป็น root นะครับ ในโฮสต์จำลองคือ root ถ้าในโฮสต์จริงก็ตาม ที่เรานั่นนะครับ ฐานข้อมูลในโฮสต์อันนี้ฐานข้อมูลผมสร้างไว้ใหม่ mybb2 นะครับ ก็ คลิกถัดไป <coughs> ต่อไปก็คลิกที่ถัดไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ถัดไป คลิกใส่ทีมนะครับ อันนี้เว็บบอร์ดชื่อเว็บไซต์คุณก็เราก็พิมพ์นะครับ วัดสวนวาง รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสของเรานะครับ คลิกถัดไปนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ แอดมิน รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ที่อยู่ admin@gmail.com คลิกถัดไปนะครับ โอเคครับ การติดตั้งเสร็จแล้วมาดูนะครับ MyBB ของฉัน นี่ครับ การติดตั้งก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ อ๋อตัวนี้พอดีผม เปลี่ยน โลโก้นี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายวิธีการเปลี่ยนโลโก้ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น ของมันจะเป็น MyBB Thailand นะครับ ครับธรรมะสวัสดีครับ ขอมีความสุขกับการใช้เว็บบอร์ด MyBB นะครับ